คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของปราสาทเพชรพันล้านปราสาทเพชรพันล้านงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปราสาทเพชรพันล้านให้เลขแปดเลขสี่เลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมันก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเก้า ถ้าเลขสี่มันก็จะมี สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่เก้า ถ้าเลขเจ็ดมันก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาปราสาทเพชรพันล้านให้เจ็ดสองกับเก้าศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสองเจ็ดสองเลขท้ายสองตัวศูนย์เก้าให้เจ็ดสองกับเก้าศูนย์ เจ็ดสองถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่ง เก้าศูนย์ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ปราสาทเพชรพันล้านจะจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนคำตอบสมการเลขเด่นงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมการเลขเด่นให้เลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขสาม ชุดสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดหก ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์สอง ศูนย์แปด ศูนย์ห้า ถ้าเลขสามมันก็จะมี สามเก้า สามแปด สามห้า สามหก สามสี่ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสมการเลขเด่นให้เจ็ดสอง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสองเจ็ดสองให้เจ็ดสองออกเจ็ดสองถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้สมการเลขเด่นจะจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนเข้าตัวผังเลขเด็ดงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผังเลขเด็ดให้เลขเก้าเลขสองเลขหนึ่งเลขศูนย์สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาผังเลขเด็ดให้เจ็ดสองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสองเจ็ดสองให้เจ็ดสองออกเจ็ดสองถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ผังเลขเด็ดยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนครับตัวลอตเตอรี่ชี้โชคงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลอตเตอรี่ชี้โชคให้เลขแปดเลขหกเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดเก้า ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกเก้า ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลอตเตอรี่ชี้โชคให้สองเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสองเจ็ดสองให้สองเจ็ด สองเจ็ดถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้ลอตเตอรี่ชี้โชคยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำตอบเลขดาวพระศุกร์งวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขดาวพระศุกร์ให้เลขห้ากับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามันก็จะมี ห้าแปด ห้าสอง ห้าสาม ห้าศูนย์ เก้าห้า สี่ห้า หนึ่งห้า หกห้า ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ด สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขดาวพระศุกร์ให้ ศูนย์เก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก ศูนย์เก้า ให้ ศูนย์เก้า ออก ศูนย์เก้า ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขดาวพระศุกร์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตอบด้วยอาจารย์วิหกแจกโชคงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์วิหกแจกโชคให้เลขศูนย์กับเลขสองชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์สอง ศูนย์สี่ สามศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ ถ้าเลขสองมาจะมี สองหนึ่ง สองแปด สองเก้า สองสี่ สามสอง ห้าสอง เจ็ดสอง หกสอง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์วิหกแจกโชคให้ ศูนย์เก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก ศูนย์เก้า ให้ ศูนย์เก้า ออก ศูนย์เก้า ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์วิหกแจกโชคจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนคำตอบสุดติ่งกระดิ่งทองงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุดติ่งกระดิ่งทองให้เลขสี่ เลขศูนย์ เลขสาม ชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่หนึ่ง สี่แปด ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ถ้าเลขสามมันก็จะมี สามหก สามเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสุดติ่งกระดิ่งทองให้ เก้าศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก ศูนย์เก้า ให้ เก้าศูนย์ ออก ศูนย์เก้า ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้สุดติ่งกระดิ่งทองยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตอบเลขเด่นจากโซเชียลงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นจากโซเชียลให้เลขแปด เลขหนึ่ง เลขเก้า ชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมันก็จะมี แปดศูนย์ แปดสอง แปดหก ถ้าเลขหนึ่งมันก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหก ถ้าเลขเก้ามันก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด่นจากโซเชียลให้เลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขสอง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก สองเจ็ดสอง เลขท้ายสองตัว ศูนย์เก้า ให้เลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขสอง เลขสองเข้าหลักร้อยและหลักหน่วย เลขเจ็ดเข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งเลขศูนย์เข้าหลักสิบของเลขท้ายสองตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเข้ามาตามกันว่าคนนี้เลขเด่นจากโซเชียลอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนกับต่อสิทธิ์ครูบาบุญชุ่มงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิทธิ์ครูบาบุญชุ่มให้เลขเจ็ดเลขห้าเลขหนึ่งชุดสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้าถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้าถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสิทธิ์ครูบาบุญชุ่มให้เลขศูนย์กับเลขเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์ เก้าให้เลขศูนย์กับเลขเก้าเลขศูนย์เข้าหลักสิบเลขเก้าเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคลามาตามกันว่าคนนี้สิทธิ์ครูบาบุญชุ่มยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ต่อสยามเลขรวยงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สยามเลขรวยให้เลขเจ็ดตัวเดียวให้เลขเจ็ดชุดสองตัวให้ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก ศูนย์เจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสยามเลขรวยให้เลขสองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออกสองเจ็ดสองให้เลขสองเลขสองเข้าหลักหน่วยและหลักร้อยของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเขาเรามาตามกันว่างวดนี้สยามเลขรวยยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนคำตัวรหัสล็อกเลขลับงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รหัสล็อกเลขลับให้เลขเจ็ดเลขสองเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก ถ้าเลขสองมันจะมี สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหก ถ้าเลขเก้ามันก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารหัสล็อกเลขลับให้เลขศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์ เก้าให้เลขศูนย์เลขศูนย์เข้าหลักสิบของเลขท้ายสองตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคลามาตามกันว่าคนนี้รหัสล็อกเลขลับยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนคำตัวเลขลับกูดแตกงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขลับกูดแตกให้เลขสองเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมันจะมีสอง สาม สอง เก้าถ้าเลขหกมันก็จะมีหก ศูนย์ หก สี่ถ้าเลขเจ็ดมันก็จะมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้าถ้าเลขแปดมันก็จะมีแปด สี่ แปด ห้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา เลขลับกูดแตกให้เลขศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวศูนย์ เก้าให้เลขศูนย์เลขศูนย์เข้าหลักสิบของเลขท้ายสองตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเขาเรามาตามกันว่าคนนี้เลขลับกูดแตกยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนคำตัวอยากรวยงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยากรวยให้เลขแปดกับเลขสี่ตัวเดียวให้เลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคลามาตามกันว่าวันนี้อยากรวยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนคำตัวรวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เลขสี่กับเลขศูนย์ชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่สาม สี่แปด ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้รวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลจะกลับไปเข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนครับต่อฟ้าบรรดาทรัพย์งวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฟ้าบรรดาทรัพย์ให้เลขเก้ากับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขเก้ามันก็จะมี เก้าสอง เก้าเจ็ด หนึ่งเก้า สี่เก้า ถ้าเลขแปดมันก็จะมี แปดศูนย์ แปดหก ห้าแปด สามแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ฟ้าบรรดาทรัพย์จะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนครับตนฟันธงเลขออนไลน์งวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฟันธงเลขออนไลน์ให้สองชุด ชุดแรกให้เลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขเก้า เลขสอง ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด ถ้าเลขสองมาก็จะมี สองศูนย์ สองสี่ สองห้า สองแปด และอีกชุดหนึ่งให้เลขหก เลขสาม เลขห้า เลขแปด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ด หกเก้า ถ้าเลขสามมันก็จะมี สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด สามเก้า ถ้าเลขห้ามันก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้า ถ้าเลขแปดมันก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ด แปดเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ฟันธงเลขออนไลน์จะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนคำตัวอุดมทรัพย์งวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุดมทรัพย์ให้เลขเก้า เลขหนึ่ง เลขศูนย์ ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขเก้ามันก็จะมี เก้าแปด เก้าหก เก้าเจ็ด ถ้าเลขหนึ่งมันก็จะมี หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ถ้าเลขศูนย์มันก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้อุดมทรัพย์จะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เงิน ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก ชุดทอง หนึ่งเก้าสี่ หกเก้าสี่ สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ